มาแล้วไปไหนมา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 ไม่ทักกันเลยเหรอ อี <laughs> โบโบระวังเด็กซนนะโบโบ แน่แน่แน่บูบูเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นเด็กชนไหมเด็กชนซนเนี่ย เด็กซนที่ไหนอะฮะ เฮ้ยไม่ต้องเลยนุบูนุ อืม เฮ้ยยิ้มยิ้มยิ้ม <laughs> อุ้ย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 โบโบ โบโบดูดูดูเอาดูเด็กน้อยเอาดูเด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อย ไปไหน เล่นอะไรกัน เล่นอะไรกันดี ไว้ บูบูระวังนะ ระวังนะ <laughs> เล่นจะเอ๋ไหม เล่นอ่ะวิ่งไล่จับว้ายเจ้าเด็กซนจอมซน โอ้ย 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 คันอีกแก หมาม้าหยอดยาให้ยังไม่ดีอีกเหรอ นุ่มๆยังไม่ดีอีกเหรอ บูบูระวังหางของบูบูนะ ระวังจะโดนโจมตีที่หางนะ พี่บูบูไปแล้ว เล่นอะไรลูก บูบูป่วยอยู่เลยอาบน้ำยังไม่ได้ มอมแมมเลย เมื่อไหร่จะหายอะลูก ดีขึ้นแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้กินอะไรคะ เดี๋ยวนี้บูบูกินอะไร ไอ้นุ่มไปไหนละ อาย <laughs> อะไร โอ้